ดูครับ กลางปล่อยให้เกี่ยวปั่นลูกนี้โอ้โหยังปัดทิ้งออกมาได้ครับ ปั่นทะลุกำแพงมาแต่ว่าไม่ผ่านมือกิติพงศ์นะครับ
ดูครับ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับทางกิติพงศ์ถือว่ายิงได้ดีนะครับ ทะลุกำแพงมาแต่ว่ามันเป็นเหลี่ยมที่ผู้รักษาประตูยืนเฝ้าเสาอยู่แล้วครับ
อ้าวแล้วสันติภาพทะลุมาทางขวาเปิดเลียนมาแล้วจริงโอ้โหเกือบเป็นแฮตทริกชนาธิปได้ซัดบอลฉลับติดเซฟสลานนท์ครับ
แต่ว่ายังติดเซฟ ดูครับช้าไม่โดนแล้วชนาธิปยิง สรานนท์เห็นพอดีครับ
วิทยาแต่งแล้วยังไม่เปิด เปิดด้วยขวาเข้ามาลูกนี้ได้มงด้วยเนเกบาไม่เข้าอีกครับ ผู้โดนปัด
ขึ้นเนเกบาตกแล้ว ปัดชนเสาออกไปครับ
โอ้โห
<laughs> พักเลยครับลูกนี้
ฟรีคิกนะครับ ซ้าย หรือเป็นขวาทศวรรษเลือกปั่นตรงนี้โอ้ยว่าจังหวะบอลพุ่งมาได้เสียวอีกแล้วสมพรยศ
ดูมุมตรงนี้ข้ามกำแพงเนี่ยครับโอ้โหคนยิงก็ว่า ดีแล้วคนปัดนี่ก็ ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน บอลจะเข้าอยู่แล้วนะครับ
4 ประตูก่อนหน้านี้ที่เขาทำได้นี่ทีมชนะเก็บ 3 คะแนนได้ทั้งหมดนะครับ
เอาทิ้งยาวมาจังหวะนี้กองหลังไปพลาดแล้ว แตะมาจิงอูติดอีกทีหนึ่งติดแต่โอ้โห สองเซฟของกำพลครับไม่น่าเชื่อครับชลบุรีไม่ได้ประตูตีเสมอครับโอ้แล้ววันนี้ มาซาดะอิชิอิเข้ามานั่งชมเกมด้วยนะครับในยุคของอิชิอิเนี่ยกำพลยังไม่เคยมีชื่อติดทีมชาติไทยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เขาติดเป็นตัวหลักในยุคของมาโน่โพกิ้งนะครับโอ้แต่ว่าเซฟช็อตนี้นี่น่าจะเข้าตาอิชิอิที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์บ้างไม่มากก็น้อยเลยครับโอ้โหดูครับ2 ครั้งครับเซฟได้ยังไงครับ
คือจังหวะล็อกหนีโจนาธานเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับพอถึงจังหวะ